สวัสดีครับส่งงานล้างรอกครับผม KOHZA Reel Fishing Garage นะครับรับล้างรอกทั่วราชอาณาจักรนะครับถึงรอก Daiwa นะเป็นตระกูล Saltiga นะครับเป็นขนาดเบอร์ สิบ เอช นะครับมาสภาพก่อนล้างนะครับมีจาระบีเสริมสภาพนะครับแล้วก็มีหมุนอ่าฝืดๆหน่อยนะครับตรงจุดนี้แก้ไขให้เรียบร้อยนะครับอ่าไหลเลื่อนดีแล้วนะครับแต่ว่าการมีจุดนะครับจุดแรกตัวแขนมือหมุนนะครับตัว knob หมุนเลื่อนดีตรงจุดนี้ลูกปืนหมุนอ่าอยู่สภาพสมบูรณ์ดีนะเป็นลูกปืนแท้ทั้งคู่นะครับจุดต่อมาตัวเสาแกนมือหมุนนะครับตัวเกลียวเสาปรับเบรกได้ปกติดีตัวเสานะครับมีสึกหรอบ้างนะครับตามอายุการใช้งานแต่โดยรวมก็ยังใช้งานได้ปกติดีนะครับส่วนลูกปืนประคองเสานะครับลูกล่าง นะครับมีอาการหมุนสักเล็กๆนะครับแต่โดยรวมก็ยังใช้งานได้ดีนะครับแข็งแรงนะครับเป็นลูกปืนแท้ด้วยนะครับส่วนลูกปืนลูกบนไหลลื่นดีนะครับสำหรับลูกปืนประคองเสาแกนมือหมุนนะครับส่วนตัวเบรกนะเป็นเบรกคาร์บอนนะครับเบรกไหลเนียนดีตัวนี้เวลาปลาดึงออกนะมีเสียงสัญญาณนะครับแต่อาจจะดังเบาๆหน่อยนะครับเริ่มสึกหรอค่อนข้างเยอะแล้วนะครับแต่โดยรวมก็ยังใช้งานได้สมบูรณ์ดีนะครับ ส่วนตัวเบรกนะครับเป็นเบรกคาร์บอนนะครับเบรกไหลเนียนดีนะครับเบรกค่อนข้างหนักนะครับรุ่นนี้ จุดต่อมาระบบการตีกลับลูกปืน one way anti reverse นะครับหยุดได้ดีถอดล้างให้เรียบร้อยนะตัวลูกปืนมาทีแรกนะครับมีอ่าจาระบีเสริมสภาพเลยนะครับเป็นสีดำๆเลยนะครับถอดล้างให้เรียบร้อยนะสะอาดแล้วนะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปตัวลูกปืน one way ให้ดูนะครับตัวนี้มีสองระบบนะครับเป็นระบบหัวนกกระจอกช่วย safety ระบบการตีกลับในหนึ่งชั้นนะครับ จุดต่อมาชุดเฟืองขับนะเฟืองอ่าเฟือง pinion เฟืองไดมีสึกหรอบ้างนะครับตามอายุการใช้งานมีหมุนขึ้นมือเบาๆนะครับแต่โดยรวมก็หมุนดีกว่าเก่าเยอะเลยนะครับตัวนี้จะพันของ Daiwa นะครับสำหรับใส่เฟืองเกียร์นะครับผมขึ้นรูปตัวชุดเฟืองขับให้ดูนะครับมาทีแรกมีตะกันเกาะที่ที่เฟืองค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ส่วนชิ้นส่วนอะไหล่ภายในชุดยกตัวเตะนะครับถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนส่วนลูกปืนอะไหล่ภายในก็สมบูรณ์ดีนะครับแต่ตรงนี้เป็น มีลูกปืนประคองอ่าเฟือง pinion นะครับเป็นลูกปืนแม็กซิลนะครับถอดล้างให้เรียบร้อยนะลูกปืนก็สมบูรณ์ดีทุกลูกนะครับมีลูกปืนประคองแกน spool นะครับไหลเลื่อนดีนะครับมีอาจจะมี หมุนสากเบาๆนะครับแต่โดยรวมเบามากนะครับไม่ได้ถึงขนาดน่าเกลียดเลยนะครับแต่ไหลเรื่องความไหลลื่นไหลลื่นดีนะครับ ชุดระบบตัวเตะก็ทำงานได้ปกติดีระบบ free spool นะครับ เรียบร้อยดีครับส่งกันครับ